อาจเคย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมถึงเลือกเธอ ในหัวใจ อาจเคย ได้เจอคนมากมายแต่สุดท้ายก็เป็น เธอ ที่คู่ กัน รัก ไม่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ รักเชื่อมใจไว้ด้วยกัน มีเพียงแต่ใจที่รู้ใครคือผู้อยู่ในฝันเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ
สวัสดีค่ะ พี่โบบวรสารการนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวม โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2528 ณ โรงพยาบาลบึงบูร ย้ายมาปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยปี 2532 ที่ตึกผู้ป่วยในนะ แล้วก็ ดำรงตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ ปี 2534 ที่ตึกผู้ป่วยใน แล้วก็ย้ายไปปฏิบัติงานที่ OPD แล้วก็ย้ายไปปฏิบัติงานที่ ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองกำแพงนะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็ ดำรงตำแหน่ง หัวหน้ากลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวมนะคะ ความประทับใจนะคะที่ มีโอกาสใน ความประทับใจในชีวิตราชการนะคะ ก็คือประทับใจในทีมงานของกลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมินะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วก็ประทับใจ ทีมสหวิชาชีพ ของโรงพยาบาล แล้วก็ ทีมเครือข่ายภาคประชาชนชมรมต่างๆ ที่ดิฉันมีโอกาสได้ ทำงานร่วมนะคะ ได้มี ความประทับใจอีกอันนึงก็คือความประทับใจ อีกก็คือมีโอกาสได้ ร่วมกับ ชมรมผู้สูงอายุนำโดยอาจารย์นิคมสิงห์ดงได้บูชาสมเด็จพระพุทธรักษาที่เป็น พระพุทธรูปในตึกในกุฏิหลวงปู่เครื่องสุภัทโทมาประดิษฐานที่โรงพยาบาลเราเพื่อให้ เจ้าหน้าที่ผู้ป่วยและญาติได้กราบสักการะนะคะแล้วก็ประทับใจในโอกาสมีส่วนร่วมในการ ทำกิจกรรมอุทุมพรรัน 2020 จนได้ศาลาอุทุมพรรันและมี งบประมาณเข้าโรงพยาบาล 800,000 กว่าบาทนะคะแล้วก็ประทับใจในการมีส่วนร่วม ฝ่าวิกฤตโควิดนะคะไม่ว่าจะเป็น CIHI ซึ่งตอนนั้นเป็นโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำศูนย์โควิดนะคะผ่านพ้นไปด้วยดีโดยได้รับความร่วมมือจากทั้งท่านผู้บริหาร นะคะ ทีมสหวิชาชีพทุกท่านแล้วก็ เครือข่ายภาคประชาชนเทศบาลอบต.เครือข่ายภาคประชาสังคมทุกท่านอสม.ทุกท่านนะคะก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้นะคะก็ขอฝากน้องๆนะคะ ฝากให้น้องมีทัศนคติที่ดีต่องานที่ได้รับมอบหมายให้มุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้ประสบผลสำเร็จนะคะงานทุกอย่างมีอุปสรรคแต่อุปสรรคทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ถ้าเรามีความอึดฮึดสู้ ในงานที่เราทำนะคะ ก็ถ้างานไหนที่ น้องๆมีปัญหานะคะก็ปรึกษากับหัวหน้างานหรือรุ่นพี่ที่เขาทำงานมาก่อนได้นะคะ ก็ขอให้น้องๆมีความสุขในการทำงานและก็ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตราชการ ก็งานคือความดีที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเรานะคะ งาน ที่เราทำ เป็นการ ทำงานของเราทุกวันเป็นการทำบุญนะคะ เรามีโอกาสได้ทำบุญทุกๆวันนะคะ ความดีหรือบุญกุศลจะส่งผลให้เรามีชีวิต ส่วนตัวครอบครัวที่ดีนะคะขอให้น้องๆประสบความสำเร็จค่ะในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะตั้งแต่อาจารย์นายแพทย์บัณฑิตจึงสมานอาจารย์นายแพทย์สมพงษ์จรุงจิตตานุสนอาจารย์นายแพทย์ธนงวีระแสงพงศ์อาจารย์นายแพทย์ อัคเดชบุญเย็นนะคะอาจารย์ นายแพทย์พงษนาถหานเจริญพิพัฒน์นะคะอดีตหัวหน้ากลุ่มการพยาบาลทุกท่านนะคะคุณป้านงนภัสคันสอนคุณ พี่พรสิริ แซ่เตียวคุณพี่สุนารีนาวสุขคุณพี่บุ๋มวราพรนะคะแล้วก็ คุณน้องตุ๋ยนะคะพี่ไลวันแก้วพมรแล้วก็คณะเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะรวมทั้งอาจารย์หมอชินนายที่รักของดิฉันด้วยนะคะรวมทุกท่านเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมปองวงลักษณ์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ พศ 2528 ที่โรงพยาบาลห้วยทับทัน ในตำแหน่งพยาบาลเทคนิคระดับ 2 ค่ะ จบการศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีค่ะ ดิฉันได้ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยในปี พศ 2534 แล้วก็ได้ศึกษาต่อในคณะพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ที่วิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ แล้วก็ได้เลื่อนเป็นพยาบาลวิชาชีพในปี พศ 2541 หลังจากนั้นดิฉันก็ได้ เลื่อนระดับเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการในปี พศ 2551 นะคะ แล้วก็ได้รับการคัดเลือกเป็นหัวหน้างานการพยาบาลผู้คลอดเมื่อปี พศ 2546 ค่ะ ได้เลื่อนเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษเมื่อปี พศ 2566 นะคะ หลังจากนั้นดิฉันก็ได้พัฒนาตนเอง ได้รับรางวัลพยาบาลดีเด่นในปี พศ 2566 แล้วก็ครูพี่เลี้ยงดีเด่นในปี พศ 2568 นะคะ ในส่วนความประทับใจนะคะ ดิฉัน ได้ พัฒนางานอนามัยแม่และเด็กร่วมระยะเวลา 30 กว่าปีนะคะ ได้ผ่านการรับรอง HA QA แล้วก็โรงพยาบาลงานอนามัยแม่และเด็ก ตลอดระยะเวลา 30 ปีอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ดิฉันได้พัฒนาตน ได้รับการพัฒนาตนเองในวิชาชีพ แล้วก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นพยาบาลดีเด่นเมื่อปี พศ 2566 นะคะ แล้วก็เป็นพยาบาลครูพี่เลี้ยงดีเด่นในปี พศ 2567 นะคะ สิ่งที่จะฝากน้องๆรุ่นต่อไปนะคะ ขอให้น้องๆรักงานนะคะ รักวิชาชีพ แล้วก็พัฒนาตนเอง อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ จะมีความก้าวหน้าในวิชาชีพของตนเองนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณผู้บริหารระดับ ทุกระดับ แล้วก็ หัวหน้ากลุ่มงานทุกงานนะคะ ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ไม่มีความขัดแย้งไม่มีความเสี่ยงนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอลอาพรสิงห์เงินนะคะ ซึ่งญาติคนไข้กับน้องๆบางทีเขาเรียกว่าคุณน้าคุณป้าคุณยายก็มีนะคะ ก็พี่น่ะเริ่มทำงานครั้งแรกเมื่อปี 2528 ค่ะ ตอนแรกก็อยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก่อนนะคะ เพราะว่าต้องรอให้โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยตำแหน่งว่างก่อนนะคะ อยู่ในช่วงเวลาสั้นๆ พออุทุมพรว่างก็ย้ายมานะคะ ย้ายมาก็มาอยู่ที่กลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพก่อนค่ะ พอสอบไปเรียนต่อ พยาบาลต่อเนื่องนะคะที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีกลับมาก็มาทำงานที่อุทุมพรพิสัยด้วยความสมัครใจและเต็มใจนะคะก็เข้าสู่งานกลุ่มการพยาบาลโดยชิมลางที่งานห้องคลอดก่อนนะคะแล้วก็ได้ช่วยขึ้นเวรห้องผ่าตัดค่ะสมัยก่อนพยาบาลทุกคนนะคะทุกระดับจะต้องมีการหมุนเวียนไปทำงานที่ตึกต่างๆเพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ให้มีความเก่งและมีสมรรถนะที่ดีสามารถไปช่วยงานทุกตึกได้นะคะก็ไปอยู่หลายๆที่ก็ไปที่ตึกอายุรกรรมสมัยก่อนจะรวมกันค่ะทั้งชายทั้งหญิงแล้วก็ศัลยกรรมต่างๆจะรวมหมดเลยที่มีแยกก็จะเป็นกุมารเวชกรรมนะคะก็ได้ไปเหมือนกันนะคะพอเสร็จแล้วอาวุโสพอสมควรท่านหัวหน้าพยาบาลสมัยนั้นก็ถามว่าสนใจลองชิมลางเป็นผู้บริหารไหมก็เลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ถ้างั้นหนูจะลองดูก็เลยสมัครมาเป็นรองหัวหน้าตึกหลังคลอดก็ตึกพิเศษที่รวมกันในสมัยนั้นนะคะอยู่2ปีเสร็จแล้วก็ท่านหัวหน้าพยาบาลตึกผู้ป่วยนอกซึ่งก็มีหลายท่านมากเลยนะคะ ก็ ตั้งแต่พี่สุนารี คุณธัญมัยแล้วก็หัวหน้าพยาบาลคนปัจจุบันคุณพิไลวรรณค่ะ ก็มาอยู่ด้วยกัน พอถึงเวลาหนึ่งมันก็ให้เป็นรองหัวหน้าตึกผู้ป่วยนอกอยู่นานมากเลยค่ะ19ปีนะคะ พอช่วงนั้นก็เป็นโอกาสดีค่ะได้ไปเรียนเฉพาะทางตั้งหลายหลักสูตรเรียนพยาบาลเฉพาะทางโรคตานะคะแล้วก็เรียนเวชปฏิบัติทั่วไปช่วงนั้นคนไข้วาฟารินของเราเนี่ยต้องไปรักษาที่สรรพสิทธิประสงค์มีจำนวนประมาณ100 กว่ารายค่ะค่าใช้จ่ายก็สูงการเดินทางลำบากก็เลยว่าเราจบเฉพาะทางมาลองดูซิก็เลยตั้งคลินิกรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจโดยใช้วาฟารินก็ ปรึกษากับอาจารย์กุมารแพทย์ไม่ใช่ค่ะอาจารย์ อายุรแพทย์นะคะกับเภสัชกรตั้งคลินิกขึ้นมาก็ช่วยให้พี่น้องของเราไม่ต้องไปรักษาไกลจนถึงสรรพสิทธิประสงค์ลดค่าใช้จ่ายลดความเสี่ยงต่างๆลงนะคะแล้วก็ได้ตังค์จากสปสช. on top ด้วยค่ะอันนั้นเป็นผลพลอยได้รายละ 5,000 บาทแต่หลังจากนั้นมาไม่มี on top เลยนะคะแต่เราก็ต้องดำเนินการต่อไปค่ะพอถึงเวลาช่วงชีวิตเนี่ยนะคะพอดีหัวหน้าตึกเด็กและหลังคลอดท่านเดิมนะคะได้ไปเติบโตเป็นหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลโพธิสุวรรณท่านก็บอกว่าสนใจมาขึ้นผู้บริหารไหมแล้วก็หัวหน้าพยาบาลท่านเดิมหัวหน้าพยาบาลผู้ป่วยนอกก็ถามก็เลยว่าลูกหนูก็โตแล้วค่ะจะจบมหาวิทยาลัยแล้วก็ลองสมัครมาค่ะสมัยก่อนมันจะมีเข้าคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลเลยนะคะท่านผู้อำนวยการและกรรมการบริหารก็ให้โอกาสค่ะให้โอกาสมาเป็น หัวหน้าพยาบาลไม่ใช่ค่ะเป็นหัวหน้าตึกหลังคลอดมีคำสั่งเมื่อวันที่1กรกฎาคม 2557 นะคะมาก็มาเจอน้องๆตึกเด็กก็น่ารักค่ะมาเจอกับอาจารย์ กุมารแพทย์ตอนนั้นจะมี3ท่านนะคะก็มีประธาน PCT ทุกท่านก็ให้เกียรติเป็นประธาน PCT มาทั้ง3ท่านเลยค่ะแล้วก็ เราก็ช่วยกันกับประธาน PCT น้องๆกรรมการขับเคลื่อนงานทีมนำทางกุมารเวชกรรมจนกระทั่งผ่าน re-accredit มาถึงครั้งที่6ทำมาตรฐานการพยาบาลทำมาตรฐานงานอนามัยแม่และเด็กจนผ่านมาเรื่อยเป็นขั้นเป็นตอนนี่นะคะทีนี้พี่อยากจะฝากน้องๆว่าให้ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยเพราะโรงพยาบาลแห่งนี้มีคุณภาพ ตามวิสัยทัศน์คือโรงพยาบาลคุณภาพชั้นนำนะคะ ให้หนูทำงานในบทบาทของหนูอย่างเต็มที่ มีงานนอกเหนือจากงานที่รับมอบหมายก็ให้อาสาทำถ้าน้องทำได้ไม่ลำบากไม่เบียดบังตัวเองก็ให้มีจิตอาสาทำงานทั้งในหน้าที่และนอกหน้าที่แล้วน้องจะมีความสุขผลบุญเหล่านั้นก็จะส่งผลให้หนูมีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าเติบโตมีความสุขทั้งชีวิตส่วนตัวชีวิตการงานและชีวิตครอบครัวและสุดท้ายที่พี่จะฝากก็คือว่าให้ทุกท่านให้น้องๆทุกคนรักในงานที่ทำและทำในงานที่รักอย่างเต็มกำลังค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่วิภาวดีเมืองจันทร์นะคะ พี่แวร์ค่ะ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษนะคะ ปฏิบัติงานที่กลุ่มงานปฐมภูมินะคะ ก็ย้ายมาจากโรงพยาบาลปางกู่นะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542 นะคะ ก็มาอยู่โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยนี้ประมาณ 30 ปีแล้วนะคะ ก็มาปฏิบัติงานที่กลุ่มงานปฐมภูมินะคะ ก็รู้สึกแบบภูมิใจนะคะ ในวิชาชีพพยาบาลนะคะ ยิ่งมาปฏิบัติงาน เป็นพยาบาลชุมชนยิ่งชอบนะคะ เพราะว่าเราได้ช่วยเหลือผู้ ป่วยที่เจ็บป่วยในชุมชน แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพประชาชนนะคะในชุมชนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารนะคะ ทุกระดับนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนร่วมงานนะคะ น้องๆนะคะ ที่ ให้ความรักความอบอุ่นเป็นอย่างดีนะคะ ประทับใจนะคะ ที่ได้มาปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยนะคะ เป็นระยะเวลาเกือบ 30 ปีนะคะ มาอยู่บ้านหลังใหญ่นะคะ ก็ประทับใจในหลายๆอย่างนะคะเช่นเรื่องของระบบนะคะ ระบบ การทำงาน ระบบการให้บริการนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการบริหารงานของผู้บริหารทุกระดับนะคะ แล้วก็การทำงานร่วมกันนะคะของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยนะคะ ซึ่ง ทุกคนนะคะสามัคคีแล้วก็รักองค์กรนะคะ แล้วก็ หลายๆอย่างนะคะที่ประทับใจนะคะ แล้วก็ คิดว่าโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยเป็นสถานที่ปฏิบัติงานที่ตนเองอยู่แล้วมีความสุขนะคะขอบคุณค่ะ
นางบุษบาโปร่งจิต ตำแหน่ง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ประวัติการทำงาน บรรจุครั้งแรก เมื่อ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2528 ตำแหน่งพยาบาลเทคนิค ที่โรงพยาบาลกันทรลักษณ์ อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ พุทธศักราช 2536 ย้ายมาปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 40 ปี ประวัติการทำงาน ปฏิบัติงานที่แผนกผู้ป่วยนอกอยู่ด่านหน้า รับผิดชอบงาน ทั้งให้คำปรึกษาสุขภาพอนามัย สารเสพติด HIV ตรวจสุขภาพทั่วไป ตรวจสุขภาพแรงงานต่างด้าว ออกหน่วยปฐมพยาบาล ออกหน่วยอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ประเมินความเครียด ซึมเศร้าและฆ่าตัวตาย เป็นวิทยากรยาเสพติดระดับอำเภอและระดับจังหวัด ได้ทำงานเป็นผู้บำบัดยาเสพติด ประทับใจมีเด็กติดยาคนหนึ่งบวชเรียน เป็นเด็กวัด อาศัยกับหลวงตาที่วัด ไม่มีพ่อไม่มีแม่มารับการบำบัดที่โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย พี่ให้การบำบัดจนครบ4 เดือน และวันหนึ่งได้รับข่าวดี เขาไปสอบนายร้อยจปร.ได้ เขากลับมากราบลาเรา โดยเขาเรียกเราว่าแม่ ตื้นตันสุดๆเลยค่ะ อีกหนึ่งคนเป็นระดับผอ.โรงเรียน มีปัญหากับครอบครัว เครียดมาก คิดฆ่าตัวตาย มาหาเรา เราประเมินความเครียด ให้คำปรึกษา ให้พบแพทย์ นอนโรงพยาบาลอยู่2 วันแล้วกลับบ้าน ด้วยความบังเอิญวันหนึ่ง เขามาแข่งกีฬาที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัย ผอ.ท่านนั้นเดินแตกแถวออกมา แล้วมาก้มลงยกมือไหว้พี่ที่ออกหน่วยปฐมพยาบาลในวันนั้น ท่านผอ.บอกว่า ถ้าไม่ได้คุณหมอ วันนี้ผมคงฆ่าตัวตายไปแล้วครับ ความรู้สึกของพี่ในตอนนั้นคือตื้นตันใจสุดๆ จนน้ำตาคลอ อยากจะบอกน้อง วิชาชีพพยาบาล ว่าเป็นวิชาชีพที่มีเกียรติ มีคุณค่าในตัวเอง มีความภูมิใจในตัวเองค่ะ นางสาวปิยพรแซ่จึง ตำแหน่งเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน เริ่มทำงานตั้งแต่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2526 ในตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราว 2 ปี พุทธศักราช 2528 ได้บรรจุเป็นลูกจ้างประจำ 2 ปี พุทธศักราช 2531 ได้ไปเรียนผู้ช่วยทันตแพทย์ โรงพยาบาลราชวิถี กรุงเทพมหานคร 1 ปี จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 42 ปี ตอนเริ่มมาทำงานครั้งแรก โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยมีตึกชั้นเดียว มี2ตึก ตึกผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน เป็นโรงพยาบาลขนาด 10 เตียง ตอนเป็นลูกจ้างชั่วคราว ขึ้นเวรวอร์ดบ่ายดึก ปั่นจักรยานจากบ้านมาขึ้นเวร เงินเดือนเดือนแรก 900 บาท ขึ้นเวรในวอร์ดต้องทำทุกอย่าง ตั้งแต่ดูแลผู้ป่วยใน ผู้ป่วยนอกมาตรวจโรค ทำแผล ฉีดยา อุบัติเหตุ และคนมาคลอด เครื่องมือล้างเอง ทำเองทุกอย่างเช่น เข็มฉีดยา ไซลิง เหล็กล้าง และนึ่งในลังให้เรียบร้อยก่อนลงเวร ก๊อซสำลีก็พันเอง ม้วนเอง และพับเอง ให้รักงานที่ตัวเองทำอยู่ ขยัน อดทน ซื่อสัตย์ และเก็บออม จะได้รวยเหมือนพี่แดงนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวัชรีราตรี ตำแหน่งพนักงานกระทรวงสาธารณสุข กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป อยู่หน่วยงานซักฟอก เริ่มทำงานมาตั้งแต่วันที่ 1 สิงหา พ.ศ. 2544 ในตำแหน่ง ประกอบอาหารพนักงานประกอบอาหาร เป็นเวลาฝ่ายโภชนาการ เป็นเวลา 9 ปี 4 เดือน หลังจากนั้นย้ายมาอยู่หน่วยงานซักฟอก บรรจุเป็นพนักงานกระทรวงวันที่ 1 ตุลา 2556 จนถึงปัจจุบันรวมระยะเวลาการทำงาน 24 ปี 1 เดือน ตั้งแต่เริ่มเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลได้รับความดูแลจากผู้บังคับบัญชาและน้องๆเป็นอย่างดี จนอายุครบ 61 ปี จะเก็บความทรงจำที่ดีงามนี้ตลอดไป
ป้าวัดอยากฝากอะไรถึงน้องๆในการทำงานคะ
ฝากเงินฝากเงิน
<laughs> ให้พี่ๆดูแลน้องๆอย่างนี้ดูแลซึ่งกันและกันตลอดไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเสน่ห์เทียบคุณค่ะ เป็นพนักงานประกอบอาหารค่ะ ทำงานที่แผนกโภชนาศาสตร์นะคะ โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยค่ะ เมื่อปี 2541 ข้าพเจ้าได้มาทำงานที่โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยที่หน่วยจ่ายกลาง เป็นเวลา 12 ปี เมื่อปี 2554 ข้าพเจ้าย้ายที่ทำงานจากหน่วยจ่ายกลางมาที่โภชนาศาสตร์ 14 ปี 9 เดือนจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ หน่วยงานโภชนาศาสตร์ เป็นหน่วยงานที่อบอุ่น ทำงาน อยู่กันแบบครอบครัว ทำงานพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ เราทำงานอย่างมีความสุข ในทุกๆวันที่เราได้บริการคนไข้ทำอาหารให้คนไข้ กินทุกๆวันค่ะ ฝากอะไรถึงน้องๆที่ทำงานนะคะ อยากให้น้องๆทุกคนทำงานอย่างมีความสุข มีความสุขกับการทำงาน ดูแลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันถ้อยทีถ้อยอาศัยทำงานอย่าใช้อารมณ์ตั้งมีสติ ให้คิดก่อนทำ รักกันทุกๆคนนะคะ สายสูจิกันหรือยัง
นางวิมาลัย ทินภา สกุลเดิม เรืองฤทธิ์ราวี ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ จบการศึกษาหลักสูตรการพยาบาลและผดุงครรภ์ระดับต้น ณ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี เริ่มรับราชการครั้งแรก ตำแหน่งพยาบาลเทคนิคระดับ 2 โรงพยาบาลบึงบูร ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2529 อายุราชการ 10 ปี ลาไปราชการเพื่อเข้ารับการศึกษาต่อ หลักสูตรการพยาบาลและผดุงครรภ์ พยาบาลศาสตร์ต่อเนื่อง 2 ปี เทียบเท่าปริญญาตรี ณ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สรรพสิทธิประสงค์ และขอย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย ตั้งแต่วันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2539 จนถึงปัจจุบัน ณ วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เป็นระยะเวลา 29 ปี รวมระยะเวลารับราชการทั้งสิ้น 39 ปีบริบูรณ์ ความภาคภูมิใจ รางวัลพยาบาลดีเด่น วิชาการดีเด่นระดับกระทรวงสาธารณสุข ข้าราชการดีเด่น และควบคุมโรคยิ่งชีพ สิ่งที่พี่วิฝากไว้ให้น้องๆ คือข้อคิดจากต้นไผ่ ลำเรียว ต้นไผ่นั้นสวยดี ลมพัดกอเสียดสีอ่อนโล รู้รักสามัคคี รวมหมู่เป็นทีม พายุโหมอาจโต้ อยู่ได้อัศจรรย์
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอเมื่อเธอเดินทางให้เธอเติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน